สวัสดีครับ ผมเคี Young Ohm นะครับ แล้วนี่คือเกม The Elder Scrolls ไฟว์ หรือ Skyrim นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรที่มีประโยชน์กันบ้างครับ ไม่ใช่แบบ cast เลื่อยเปื่อยอะไรไปนะครับ อาตอนนี้ก็เห่อเห่อเกาะใหม่นะครับ นี่คือเกาะ Daedric Daedric Armor นะครับ ผมวันนี้ผมจะยังไม่มาสอนนะครับ ว่าทำไงถึงจะได้เกาะนี้ครับ ติดตามกันคลิปหน้านะครับ แต่วันนี้นะครับ อีกเป็นผมจะมาสอนวิธีการ level up skill skill นี่ครับ skill smithing นะครับ ให้ level up แบบ fast fast แบบรวดเร็วเลยอะแบบ level up แบบ fast อะแบบเร็วสัสๆอะนะครับ เพื่อพอทำ level fast แบบถึงร้อยหรือถึง เก้าสิบเงี้ยครับ สามารถทำ Daedric Armor หรือ Dragon Armor ได้นะครับสำหรับนี้ผมจะมาสอนก่อนครับว่าวิธี level up fast นะครับ ของ skill smithing นะครับทำยังไงนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเอ่อขั้นตอนแรกก็อุปกรณ์อ่าพูดถึงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับคืออ่าเออแป๊บนึงคือไอเออคือนี่ครับ Leather Leather Strip นะครับจำนวนแบบมหาศาลเลยครับ เยอะๆเลยครับ ยิ่งเยอะจะทำให้ยิ่งดีครับ แบบเร็วมันจะได้เร็วๆและอีกอย่างหนึ่งนะ ครับคือ
I work for Hellebron, the general goldsmith some good pieces out of it.
Iron Ingot นะครับ เนี่ยแล้ว
I don't collect looking to protect yourself
ก็หาก็คือ ซื้อเนี่ยครับ
or deal some damage.
ตาม พวกนี้ได้นี่เออเนี่ย Iron Ingot นี่ครับ เอาแบบซื้อแบบเยอะๆเลยครับ ต้องใช้แบบมากเลย
Don't forget to check inside the shop.
ซื้อหามาให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะมากได้นะครับ เพื่อมาทำการ level up แบบ fast skill smith smithing กัน เพื่อที่จะเอาไปสร้าง Daedric Armor ได้นะครับ
You've got small looking to protect yourself or deal some damage.
แล้วก็ หาอุปกรณ์นะครับ ก็ซื้อได้เนี่ย ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ทุยครับ มาซื้อกับลุงนี่ได้นะครับ Iron Iron ore ซื้อไปเผาเอาได้ Leather Strip เอาไปเอาซื้อให้หมดครับ ซื้อให้หมดครับ
Good doing business with you.
ซื้อให้หมดเลย โอ้โห ช้าเดินช้าเลย เดินช้า ซื้อมา iron ที่เป็น เอ่อ อิน เอ่อ
Have you met my father?
iron ore iron ore อ่านถูกหรือเปล่าไม่
He's a steward at the Dragon Bridge.
แน่ใจ iron ore นะครับ ต้องทำการเผาก่อนนะครับ เพื่อจะได้มาเป็น iron ingot นะครับ จะได้แบบเร็วๆ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> จะได้ จะได้แบบเอามาทำได้ครับ ถ้าเป็น iron ore อย่างเดียวมันทำไม่ได้นะครับ นี่ครับก็กดรัวๆไปครับ อย่างนี้ครับ หาอุปกรณ์ครับ เอามาให้ได้มากที่สุดครับ โอ้ตอนนี้ซื้อมาเยอะมันก็จะเดินช้าครับ ก็อันนี้ เอาเอา เออ ใส่ไว้ยังเนี่ย เออ โอเค จะได้แบบ พุ่งอย่างนี้หน่อยครับ
I help my father.
หา อุปกรณ์ นะครับ
Looking to protect yourself
อุปกรณ์
or deal some damage?
Leather Strip อืม เอาไม่มี โอ้ ไม่เป็นไร เราซื้อ Leather Lit อ่านว่า
All right then.
ไม่รู้อ่านถูกว่า Leather Leather อะไรแม่งไม่รู้ เนี่ยครับ เอามาทำ Leather Strip อันนี้ก็ทำไปเลยครับ เยอะๆ ทำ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 โอเค ดูก่อนอุปกรณ์เรา ก็ โอ้อยู่ไหน มี iron ingot นะครับ สี่สิบ อัน ตัดเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่า แล้วก็วิธีการนะครับ ก็มาที่ เตาเผาครับ อันนี้ แล้วก็ iron นี่ครับ iron digger นะครับ digger อัน digger iron digger นะครับ กดแบบรัวๆครับ สร้างรัวๆเลยครับ แบบได้ได้สังสังเกตสังเกตตรงเลเวลนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบเร็วมาก เรากดแบบรัวๆครับ นะครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าอุปกรณ์เราจะหมดครับ เนี่ยครับ มันก็จะอัพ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  กดไป กดไป กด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  กดไปเรื่อยๆครับ อ่า เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ผมเลเวลเท่าไหร่นะ ประมาณ เก้าสิบสี่หรือเก้าสิบเท่าไหร่สักอย่างเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็ อัพมาเป็น เก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ เออ อันนี้ทำได้ตั้งแต่เวลน้อยๆเวลยี่สิบเวลอะไรก็เริ่มทำได้แล้วนะครับ
Got I don't think blades, helmets,
แบบ
pretty much anything to suit your needs.
ทำมา เรื่อยๆ ครับ ถ้าเกิดจะทำแบบยาวๆว่าซื้อมาทีเดียวเลยครับ แบบซื้อมา iron ingot มาเยอะๆเลย มันก็จะทำให้เร็วเร็วนะครับ กดไปซื้อหาซื้อมาสักพันอันนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บเราได้มาโอ้โหสี่สิบอันครับ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรก็ขายครับ ขายครับ แล้วผมจะพาไปดูครับสำหรับ
Don't forget to check inside the shop if you need
ถ้าเกิดแบบอยากได้เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม ครับ
You think all the counsel my father provides the need something?
แต่เรามาดูดูปุ๊บ จะซื้อปุ๊บ
Looking to protect yourself
แบบมัน
or deal some damage?
มันแบบหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีเหล็กแล้วครับ ไม่มีเหล็ก ไม่มีเหล็กเลยครับ เราก็ให้เราทำการนะครับ เวทนะครับ
All right then.
เวท เวทเนี่ยกดตัวทีครับ รอไป วันอีกวันหนึ่งนะครับ มันก็จะแบบมีมาขายใหม่เรื่อยๆนะครับ หรือ ถ้าเกิดแบบซื้อตรงนี้แล้วแบบมันไม่พอก็มีมี เอ็น พี ซี อีกตัวนึงครับ ที่จะขาย เอ่อ iron ingot กับ iron ore ให้เรานะครับ คือ
Wait,
เอ่อ
I know you.
แป๊บหนึ่งครับ เดิน อืมพุ่งไป นี่ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวครับ ที่จะขาย iron ingot กับ iron ore ให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คนนี้นะครับ ซื้อแล้วทำตรงนี้เลยก็ได้ ครับมันเหมือนกันครับ
A lot of the Skyforge?
นี่ครับ
I, my clan fathers have worked it since the first Greymane came to Whiterun.
เอออ๋อ เฮียคุยเรื่องมึงเนี่ยไอ้ซาด
Hmm?
นี่
I ain't much for talking.
แล้วก็ what have you got for sale
Gods be praised.
ดูครับ มาที่ Mish Miss นี่ครับ Iron Ingot ครับ สิบห้า อันก็ซื้อไป Iron Ore ครับ Litter Litter Strip และสำหรับการทำวันนี้ครับก็ขอจบนะครับ หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับกับการ level up ของ skill smithing นะครับ เออเนี่ยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าบางคนแบบจะไปสร้างเกาะอย่างนี้ก็ต้องกดเรียนก่อนนะครับ ไม่ใช่ เอ้ย กูเรียนมาเวลเก้าสิบไอ้เหี้ยมันยังสร้างเกาะอะไรไม่ได้เลยวะก็ต้องกดกดกดเรียน skill ก่อนนะครับ กดเรียน skill แล้วมันก็จะทำได้อย่างนี้อันนี้ก็ steel ก็คือเป็นสร้างพวกเกราะแบบของ steel ครับ แล้วขึ้นมานี้ก็เป็น the d e v e l a n อะไรของแม่งนะครับ มันก็จะเป็น skill สร้างเกราะ d e v e l a n นะครับ แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนการสร้างเกราะนี่ครับ Daedric นะครับ การหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบลงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ
Ask you to stop.